สวัสดีครับวันนี้ผมเป็นวันไหว้พระจันทร์ครับดูข้องผมที่ผมมีปลาครับ จ้าจากจริง
อันนี้ขนมอะไรบ้างครับเนี่ยชิโอรู้ไหม
ชิโอไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไรแต่อันนี้เชื่อรู้ว่าเป็นขนมอะไรปลาขนม มีสี หู เออ สีชมพูมีสีขาว ครับ
มีอะไรครับหยิบขึ้นมาวางเลย
อ้อ มีอมยิ้มด้วยครับ
ยังมีอีกไหมครับ
ยังมีอีกครับ นี่ครับ
โอ้
เออวางไว้นะ อันนี้ผลไม้ที่ยิ่งดาวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้ตรงนี้ครับปากกาครับ
แล้วเราก็จะไปไหว้กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีลำไยแล้วมีสาลี่แล้ว
อันนี้หล่นละ
มีแอปเปิ้ลแล้วมีส้มแล้วมีกีวีแล้วมีหิงตามังกรแล้วมีแครอทครับ
โอ้เก่งมากเลยครับรู้หมดเลย
อันนี้คือทับทิมลูกอันนี้คือทับทิม
อ๋อทับทิมไม่ใช่แก้วมังกรนะครับ
อันนี้คือทับทิมนะครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวให้ป๊าป๊าเก็บ
ขอยกไปแล้วกัน
โอ้ยเชื่อยกไหวเหรอครับลูกยกไหวโอเคโอเคอ่ะ
โอ้ ย ดึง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 ป๊าป๊าเปิดประตูให้ชิโอหน่อยด้วย
โอเค
ดึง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 เฮ้ดึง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 เฮ้ดึงดึงดึงเฮ้ หนักขึ้น
โอ้เดี๋ยวทับครับ
ไม่อยากไม่อยากแล้วว่าอะไรไป อันนี้คือของที่เราจัดเสร็จแล้วนะครับ มีส้มมีแตงโม แล้วมีชีที่มีแครอท แล้วอันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ทับทิมครับ
ครับจริงแต่วันนี้ก็เป็น
นี่มีขนมด้วย
เอ่ออันนี้
ลำไยครับ
ลำไยแล้วมันก็เป็นแบบที่ไม่อันนี้เป็นโค้กส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำแดงอันนี้ก็เออ
เป็นถั่ว
อันนี้เป็นถั่วอันนี้เป็นถั่ว
ที่อัลมอนด์อัลมอนด์ครับและอะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำมันหอันนี้ก็เป็นถั่วหมดเลย
แมคคาเดเมีย แมคคาเดเมียครับ
และคือเมีย
อ่ามีขนม
อันนี้ก็เป็น
มีขนม
ขนม หนูเราจะ ไหว้ พระจันทร์แล้วนะครับแต่ไม่มีพระจันทร์นะครับ เนี่ย เราอยากกินขนมแล้ว
อาจารย์ยังไม่มาเลย
เอาลูกไปฟัง
ไปไหนคะ หนูจะทำอะไรคะ
ช่วย ที่ผมสั่งกันอยู่ที่นอนที่ครับ นุสา ธุสาธุ ธุสาธุวะ ขอกินขนมได้ยัง ขอกินลูกอม
เอาไว้แล้วเราก็กินลูกอมได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้อะไรครับอร่อยไหมลองสิ
ลูกอมเป็นไฟยักษ์
ไฟยักษ์เลยใช่ไหม เป็นรสชาติเป็นยังไงครับ อร่อยมากไหม
อร่อยแต่มันมีน้ำตาล มาครับอร่อยจังเลยครับ
อร่อยทุกอย่างเลยอืม อันนี้อร่อยสุดเลยใช่ไหมหวานหวานใช่ไหม หืมอะไรคะเนี่ย กีวีโอ้หนูชอบเหรอคะ วางส้มเลย โอ้โห อร่อยไหม
อร่อยเจ็บเปี้ย
เปรี้ยวโอเค
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับคุยเจอกันคลิปหน้าครับ ช่องชิโอ ชาแนล ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับลืมถ่ายจิ้มจุด
ฮะ